มา สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้กินตำมะม่วง กส พี่น้อง มะม่วง กส พี่น้องเอ้ย นี่ เต็มครกครับ เต็มครก โอ้ย เต็มครกพี่น้อง ต้องจัดเลยเด้อ โอ้ ใส่ฮอดเม็ด ตำฮอดเม็ดบัดนี้ เม็ดอ่อนบ่เนาะ โอ้ย ปลาแดกนัวบ้านๆ พี่น้อง เบิ่ง มะม่วง โอ้ รสชาติ สุดยอดแล้ว สดจากต้นเลย โอ้ ส้มแข้วพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน แต่ว่าแซ่บ ว้าว เบิ่งมาใส่หมากพริก หมากพริกแห้งเนอะ ตำมะม่วงมันต้องใส่หมากพริกแห้งมันจั่งสิแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งแสบเลย โอ้ ได้การ คักอีหลี เด้อพี่น้อง แต่ว่าสิกินมะม่วงนี่ต้องกินข้าวก่อนเด้อ บ่แม่นสิกินแต่มะม่วงเด้ แล่นบ่ทันเด้อครับ คันผู้ใดมักคลิปนั้นนี่ก็ โอ้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาแน่ ถืกใจหรือบ่ถืกใจก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ